สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแจ้งเรื่อง พิธีงานของน้องหลิงนะครับแคดดี้ที่โดนฟ้าผ่า
ครับ
นะครับ ผมกำลังนั่งอยู่กับพ่อใหญ่อุบลคนโก้นั่นแหละครับ ก็คือคุณพ่อของน้องหลิง นะครับ วันนี้เราจะมาแจ้งถึงเรื่องการสวดอภิธรรมนะครับ ก็คือเรามีการสวดมาตั้งแต่วันที่ 23 แล้ว
ครับ
จนถึง คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่ 3
ครับ
คือวันนี้ก็วันที่ 25 นะครับที่พวกผมอัดคลิปกันอยู่นี้ แล้วก็วันที่ 28 นะครับ ผมจะมาแจ้งข่าวพี่น้องว่าน้องหลิงได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับผม
นะครับ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะครับ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
เราได้หมายรับสั่งมานะครับ ก็คือวันนี้เราไปทำมาแล้วนะครับ ก็คือไปยื่นที่สำนักพระราชวัง บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะน้องหลิงได้ไอ้นี่เพราะอะไร
ครับ
ก็คือเราจะบอกว่าน้องได้บริจาคอวัยวะในร่างกายของตัวเอง แล้วก็ดวงตานะครับ ให้กับสภากาชาดไทยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญที่น้องได้ทำไว้ นะครับ
ครับ
ครั้งสุดท้ายก่อนที่จากเนาะ ไม่ใช่ก่อนที่จากเลยตอนจากไปแล้ว
ครับ
นะครับ ให้กับทางสภากาชาดไทย แล้วก็วันนี้ทางสภากาชาดไทย ก็ได้ส่งโล่อะไรมาให้กับน้องนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับวงศ์ตระกูล
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นไม่พอนะครับ วันนี้เราไปรับกล่องเพลิงพระราชทาน
ครับ
มาเรียบร้อยนะครับ ก็คือน้องได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษนะครับ ผมขออนุญาตอ่านหมายนะครับ ก็คือหมายรับสั่งที่ 14424 นะครับสำนักพระราชวัง 25 กันยายน 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพลิงศพ นางสาวอนุรัตน์ช่างศรีเป็นกรณีพิเศษนะครับณเมรุวัดแป้นทองโสภาราม เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 เวลา 16 นาฬิกาพระราชทานเพลิงนะครับ ก็ อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ ที่เป็นญาติของน้องหลิง
ครับ
ญาติพ่อใหญ่อุบลนะครับมาร่วมพิธีกันนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงส่งที่ท่านได้โปรดเกล้าพระราชทานเพลิงมาในครั้งนี้นะครับด้วยตระกูลช่างศรีของพ่อใหญ่อุบลนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
ก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
นะครับ ส่วนพวกเราก็จะพยายามทำ จัดตรงนี้ให้น้องให้ดีที่สุด
ครับ
ถือว่าน้องก็ได้ จากไปแบบมีเกียรติสมเกียรตินะเนาะ
ครับ ครับ
แต่ณวันนี้นะครับก็อยากพวกเราออกมาบอกเรียนเชิญทุกท่านนะครับญาติพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่ 28 วันอาทิตย์ที่ 28 เวลา 4 โมงเย็นหรือ 16 นาฬิกานั่นแหละก็คือ
ครับ ครับ
มาร่วมในงานพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษ
ครับ
นะครับของน้องหลิงนะครับแคดดี้ที่โดนฟ้าผ่าก็คือลูกสาวพ่อใหญ่อุบลเอาพ่อใหญ่อุบลเชิญชวนพี่น้องเขาเนี่ย
ครับ ขอบคุณ ท่านได้โปรดเมตตา เดี๋ยว
ว่าตัว
มันสิให้เดี๋ยว ที่ท่านได้ ทรงโปรดเมตตา
ถือยกมือน้ำแหน่เออดอก
กรุณาต่อตระกูลช่างศรี ก็ขอบพระคุณท่าน ขอบคุณหลายๆเพื่อนพ้องน้องพี่ เชิญได้ครับวันที่28เวลา 16 นาฬิกาประชุม เพลิง
วัดแป้นทอง
วัดแป้นทองโสภาราม
ครับ
ครับ
เอา บอกหลายว่าได้ดอกเจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับในงานของน้องนี่นะครับขอบคุณพี่น้องที่ส่งกำลังใจมาให้พ่อใหญ่อุบลทั้งครอบครัวเพิ่นแน่งสินะครับ
ครับ
กับผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนเป็นที่ปรึกษาให้กับทางเพิ่น
ครับ
นะครับค่อยเบิ่งค่อยกินข้าวกินน้ำน้ำกันอยู่เฮ็ดคลิปอยู่น้ำกันอยู่เรื่องราวของสีมันกับบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดหรอกครับนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเด้อค่อยอัปเดตเบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะว่าเฮาสิอัปเดตเรื่องราวไปถึงไสขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ